สวัสดีครับ ผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับวันนี้จะมาพามาดูรถนะครับเป็น Wildtrak ขับ4นะครับตัว bi-turbo ราคาอยู่ที่ 1,299,000 สีเทาดำแต่งอะไรบ้างถึงออกมาสวยดูดีขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดทีละรายละเอียดกันเลยนะครับคันนี้เนี่ย จะเป็นรถ ที่ทำการแต่งมาเกือบหมดแล้วเนาะก็จะมีใส่ชุด wild มีใส่ล้อ 20 ยกสูงเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนบันไดข้างกันชนหลังเปลี่ยนหลายอย่างเลยคันนี้คือตรงไหนเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับนี่ลูกค้า request มาแบบนี้เริ่มจากทางด้านหน้าเนาะคันนี้เนี่ยทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับจากกระจังหน้าเดิมของ Wildtrak นะเราใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor V6 เข้าไปแล้วก็ทำเป็นตัวหนังสือสีดำด้านแบบนี้นะครับคำว่า FORD นะครับแล้วก็ใส่ไฟสิวเพิ่ม 3 จุดตรงนี้นะครับไฟสิวเนี่ยเขาจะติดตามไฟหรี่หรือว่าไฟหน้ารถนะครับเราสตาร์ทรถเนี่ยไฟก็ติดละอันนี้ทำสวิตช์เพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็คันนี้ครับจะมีความพิเศษก็คือเขาจะใส่เป็นชุด Y มาให้ครับชุด Y ตัวนี้ก็คือเป็นชุด ครอบเข้าไปจากกันชนเดิมของ Wildtrak ที่มีมาอยู่แล้วแล้วก็ใส่ตัวนี้ครอบเข้าไป ตัวนี้ก็รับรองว่าเนียนนะครับ fitment เป๊ะๆทุกอย่างเลยเข้ารูปทุกอย่างเข้ารูปหมดเลยครับจากกันชนหน้าเนี่ยต่อมาถึงคิ้วข้างเลยนะครับ นี่ครับดูรายละเอียดครับติดเนียนหมดเลยนะครับก็คือ fitment ตัวนี้ ชิดหมดเลยนะครับคันนี้เป็นตัว bi-turbo ด้วยแล้วก็พอใส่ชุด Y เข้าไปก็จะเหมือนเจ้า Raptor V6 เลยคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยพิเศษก็คือใส่เป็นล้อใหม่นะครับจากล้อเดิมขอบ 18 แล้วก็เปลี่ยนเป็นใส่ล้อขอบ 20 เข้าไปนะครับนี่ 20 offset ลบอยู่ที่ 24 นะครับแล้วก็ทำการยกขึ้น 2 นิ้วนะครับแล้วก็รัดกับตัวยาง 33 นะครับเป็นยาง mud terrain แบบนี้นะครับก็ ยกสูง 2 นิ้วแล้วก็เปลี่ยนปีกนกใหม่นะครับแล้วก็หนุนรองก้อนขึ้นไปเปลี่ยนปีกนกเพื่อให้ตัวรถเนี่ยสามารถยังปรับองศายังตั้งศูนย์อะไรได้เหมือนเดิมคืนค่าเดิมของโรงงานประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยปีกนกมันจะ ชันนะครับทำให้การขับเนี่ยมันไม่ค่อย smooth เนาะพวงมาลัยมันจะไวนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนบันไดข้างใหม่นะครับจากบันไดเดิมก็ใส่บันไดของ Hamer เข้าไปเป็นชุดแต่งนะครับใส่เสริมเข้าไปนะครับก็ตัวนี้ก็ใช้งานดีแข็งแรงทนทานกันกระแทกจากทางใต้ท้องได้นะครับเพราะตัวนี้เป็นขับ4เนาะเผื่อเราจะไปลุยกันเนาะ โอเคนะครับทางด้านข้างทางด้านหลังเนี่ยก็เป็นซุ้มล้อแบบเดียวกับทางด้านหน้านะครับเพราะว่าเขามาให้กับชุด Y นะครับก็มีซุ้มล้อ4ชิ้นชุด Y ด้านหน้า1ชิ้นนะครับตัวนี้สเปคล้อหลังกับล้อหน้าเท่ากันนะครับก็คือ 20 offset ลบ24นะครับกว้าง 12.5 นะครับยางเป็นเบอร์ 33 mud terrain นะครับ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็ใส่เพิ่มก็คือตัวครอบไฟท้ายนะครับแล้วก็ครอบฝาท้ายตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้แล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger กันชนท้ายก็เปลี่ยนใหม่จากเดิมที่เป็นของเดิมเนาะของ Wildtrak เราใส่เป็นกันชนของ Hamer เข้าไปครับตัวนี้เป็นไงครับ ก็มี option มาให้ด้วยมีไฟถอยที่เป็น LED ครับเพิ่มความมั่นใจในการถอยแล้วก็มีพวกช่องพวกนี้สามารถใส่ปากนกแก้วหัวบอลอะไรพวกนี้ได้มีห่วงโอเมก้ามาให้2จุดเอาไว้ลากจูงนะ เพื่อใครจะไปลากเรือลากเจ็ตสกีก็เสริมตัวนี้เข้าไปได้นะครับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทแต่งหล่อๆออกจากโชว์รูมเกษตรนวมินทร์เลยนะครับก็ request กันเข้ามาได้เลยนะครับอยากให้นิวเนี่ยรีวิวรถแบบไหนแนะนำของแต่งแบบไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็คันนี้จะเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้รถที่แต่งเนี่ยจะเป็นรถที่ ลูกค้าสั่งแต่งนะครับเตรียมส่งมอบไม่ได้แต่งโชว์เนาะโอเคคันนี้ก็หล่อๆเลยนะครับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนิวเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับสวัสดีครับ
มันพ้นเนี่ยตูน แต่หมายถึงให้พี่เจมส์เขาขยับตูน
ใช้กล้องไลน์ไอโฟน มันเห็นชัดเกินไป เวลาเรา วิดีโอ
ผมก็น่าใส่แขนยาวเลยวันนี้ ร้อน
ถอดเสื้อสิ
หนาด้วย
ถอดเสื้อ
ฮะ
หนานี่คือหน้าหรือเสื้อ
เสื้อ